MoMoMewMoi ว่าลุงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หนูต้องไปเรียนรู้ main ลุงไงโอเมนนี่คือ main ลุงไงเออหนูก็ต้องไปดูคนที่เป็น main ป่ะ ลุงลุงลองเล่นลองเล่นโอเมนโลให้หนูดูหน่อยจี เดี๋ยวหนูจะไปส่อง
มันโลไม่ได้
เอ้ยมันได้
มันไม่ได
ก็แค่เราแค่เราไม่ต้องปกป้อง
้
carry พอให้ carry มันใช้ชีวิตด้วยตัวเองเลี้ยงด้วยลำแข้งอ่ะ
โอ้ มันจะแพ้
<laughs> เอ้าเอา skill อีกแล้ว ต้องต้องต้องสูงกว่าโกมั้งครับทีมห้าขึ้นแพ้ขึ้นคอมถึงจะเล่นได้อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ผมเอาแรงโกมากดไม่ให้คนคอมเข้าไงงั้นพี่โมจะเล่นไม่ได้
อ๋อจริงจริงจริงก็มีคนเอาแรงโกมา จริงจริง
เอ้ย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 มีคนเอาบัฟ
ทำไมโอเมนจะโลไม่ได้คุณหมิ่นนะครับเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ฮายา
เอ้ยผมหมิ่น
ฮายาไวโอเอาโอเมนโลมได้ใช่ใช่เอาโอเมนโลมได้สวัสดีมากังกะ
ผมหมิ่นโรมิ่งนะ
ว่าไงมากังกะ
เอ้ยผมเล่นซิปกับไดย่าบ่อย
ทำอะไรอยู่เหรอ
ซิป ที่มันอมบัฟได้ไม่ก่อน ของชอบเลย
มันคือใครมันไม่ใช่มากังก้ามันคือใครวะ
จบล่าง
มันคือไผ่ เรียกชื่อผิดเฉยโบ๊ะบาตั้งแต่ช็อตแรก
มันคือแพนด้า
เออมันคือแพนด้าแต่งชุดอย่างกับมากังก้าพี่ดูชุดไงพี่ไม่อ่านชื่อ
โอ้
มันไม่อยู่แล้วนะแพนด้าไปเลนกลางแล้วนะ
ชุดมากันก็
มันไม่อยู่กับพี่แล้วมัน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 ไม่หิวพี่ เฮ้ย เลิศปลาด เงาหิวหลังป้อมก็แค่อยากได้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เฮ้ยเลสไม่มีแล้วนะเลสไม่มีแล้วเลสไม่มีแล้ว ไม่ต้องมา มันเอาไปหมดแล้ว ตื้อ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 อันติพร้อมแล้วนะ อันติพร้อมแล้ว อืมเมื่อไหร่เขาจะมาซอยบอมเรา เอ้ยถ้าเล่นโอเมนแพ้แพนด้านะเดี๋ยวเราหยุมหัวดีอย่ามาพึ่งพี่ แพนด้าแพนด้าหา แพนด้าตัวกลมๆน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมานี่เยว มามะ
นี่ มีคนพิมพ์และโอเมนชนะนะ
อืม ไอ้เราเวลสี่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเวลห้าเดี๋ยวเราค่อยไฟ อืม
ปล่อย
ปล่อยครับ ปล่อยครับ ปล่อยโอเมนนี่แหละ
มัวแต่พิมพ์
มันหนีพี่แล้วอ่ะ
ปล่อยเลย
มันเข้าป่าละ งั้นพี่กินป่ามันแล้วกัน กินป่ามันยังอร่อยอร่อย เดี๋ยวกินป่าตัวหนึ่งเสร็จเดี๋ยวกลับไปเคลียร์คลิปต่อ เอ้ยดีมาก สวยเพื่อนสวย มีหน้าสู้ๆนะ แพนด้าไปหาน่ะ อ่ะแพนด้ากลับมาแล้ว ไปทำอะไรอ่ะแพนด้า โอ้ย ดึงไม่โดน แพนด้าดึงไม่โดนอ่ะ อ๋อ
ที่โมอยากก็ไปคนเดียว
<laughs> ทำไมอ่ะ เอ้าแพนด้า สวัสดีไปไหนแล้วอ่ะโอ้แพนด้าแพนด้าไอ้นี่หนีแล้วอ่ะหนีแล้วอ่ะ เหมือนอารมณ์เดินผ่านกันเฉยเลย เฮ้ย เดี๋ยวแพนด้าบอกขอเกิดก่อนแพนด้าไปแล้วนะแพนด้าไปกลางนะ แพนด้าไม่ไม่มาหาฉันนะ มันว่างแค่มาเคลียร์ creep แค่นั้นเอง เอาสิ ลิเลน่าเข้าแล้ว จังหวะนี้ บอกเลยว่า โอเค พี่โมต้องเคลียร์เลน รีบเคลียร์เลน รีบจบ พี่จะได้แบบ อันนี้ได้ ไป แพนด้าโดนไวโอเลตลุมยับยับเลย ปึ๊บ ได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่เข้าป่าเขาก่อน ป่าเขาน่ากินจัง
เอกบอกกูตีตั้งนาน
อะไรพี่ไม่ได้นี่ซะหน่อย อ๋อพี่รัดเขาที่หว่า อ้าวแพนด้าหวัดดี อะไร อะไรหึหึหึมาไหมล่ะ มาไหมล่ะ หึล็อกที่บ้านน่ะ ล็อกที่บ้านน่ะ ล็อกที่บ้านน่ะหึแพนด้ากลับแล้วนะ ไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปเคลียร์มังกรก่อนแป๊บหนึ่ง ตานี้แหละเกาะสะท้อนดีนะ อุ้ย ตาที่แล้วเราก็มีเกาะสะท้อน พี่จัดมาเลยดูดเลือดเกาะสะท้อนรัวๆ พี่ก็ตาย แต่พี่อาจจะเอามาทำไมก็ไม่รู้ ไฮ <laughs> วันวันคนมาเดินคุยกันแล้วก็ไป <laughs> แพนด้าไม่อยู่กับพี่แล้วนะ <laughs> เขาไม่อยู่กับพี่แล้วอ่ะ เอ๊ะ อันติเกิดอีกห้าวิ มาสิ โอ้ย สับไม่โดน โอ้ย โอ้ย พลาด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 พี่โมพลาดเองพี่โมพลาดเอง พี่โมพลาดเองเมื่อตะกี้ โอ้ย แบบพลาดแบบพลาดแบบ <sighs> ไม่น่าให้อภัยอ่ะเมื่อกี้ อันติพลาด เออ สวย อย่างนั้นเลยเพื่อน ไอ้ไว้ฉันดูหน่อยดิ พี่จัดแบบสุดติ่งเลยนะเมื่อกี้อะพี่จัดแบบไม่ให้อภัยใครอ่ะเมื่อกี้ ดาบดาบไอ้นั่นไงดาบไอ้นี่ก็พี่ก็จัดเหมือนกัน เออ
เมกะคิว
เมกาคิว เอาเปล่า อันติมีนะ ต้องล็อกใครสักคนแล้วล่ะ โอ้ย ดึงมาไม่โดน กันให้อยู่กันให้อยู่กันให้อยู่แทงให้อยู่อ่ะล็อกแล้วล็อกแล้วได้ได้ได้เออได้หนึ่งคนหนึ่งคนสองคนสามคนล็อกแล้วอืมสวยกลับมานะ เลือดไม่พอ ทำไมมีแต่คนชอบเกาะสะท้อนวะเกาะสะท้อนก็เจอพวก damage แรงๆตีเข้ามาก็โป๊ะปะค่ะ
ไม่ใช่นะพี่โมเพิ่งฝึกเล่นได้แค่สองเดือนนะเขาไม่ได้ชอบแบบเกาะสะท้อนจริงๆถ้าผมพูด
เอาเหรอ เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาล่ะ โอเค ไวโอฟาร์มของละ
ทำรู้ดิ
อี มีคนอ๋อ โอเมนต้องเป็นสายดักวะ โอ้ย โอเมนวิ่งจิตคือ มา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 ไวโอมาแล้วให้สวย เขาขึ้นวงไฟแล้วใช่ไหม เกาะสะท้อนมีความเกี่ยวกับที่คิดนะใช่แล้ว อย่างเช่นเทลอ่ะถ้าสมมติเราเจอเทลใช่ไหมเทลอ่ะเวลามันตีมาใช่ไหมเราใช้เกาะสะท้อนนี่คือมันตายเองนะ ถอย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  ถอยถอยถอย มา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 เอาอันนี้มาเอาอันนี้ มาเอาอันนี้ เออ นั่นแหละ ไม่ให้มันฟาร์มอ่ะ เปี้ยวไป ขึ้นเลยเพื่อนขึ้นแล้ว
ต่างที่พี่โมก็เดินเล่น
พี่โมเดินเล่นใช่พี่โมเดินเล่น เพราะมันตายกันหมดตี้แล้ว
ระหว่างที่โมเดินเล่น
ระหว่างพี่โมเดินเล่นทุกคนตีบ้านแล้ว <laughs> ถ้าเราเป็นตัวรับตีนอ่ะมีประโยชน์ใช่ค่ะถ้าเราเป็นตัวรับตีนเรามีประโยชน์มากเลยบัตเตอร์ไฟโหดไปไม่ชอบเลยเยี่ย
เจ็บมาก
ยืนบ่อสักห้าเฮเด้ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย